มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคอรมอไฟเขียวอนุมัติแล้วครับพี่น้องช่วยเหลือค่าเทอมผู้ปกครองนักเรียนรับ สองพัน บาทต่อคน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาร่วมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน วันนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้มาพบมาพ้อกันในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลเหนือข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่น้องครับที่กับผมได้ลงคลิปไว้นะครับว่าทางกระทรวงศึกษาธิการจะนำมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ปกครองนักเรียนนะครับเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งทั้งสี่มาตรการนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการได้ยื่นไปนะครับยื่นเสนอคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวานนี้ทางครม.ก็มีการอนุมัติแล้วซึ่งรายละเอียดสิเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลไปพร้อมกันครับ เมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชน ในระดับศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชนมีดังนี้ครับ หนึ่งมาตรการให้ความช่วยเหลือนะครับภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาด ของการติดเชื้อไวรัสโควิคสิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการกรอบวงเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาท สำหรับนักเรียนนะครับในระบบการศึกษาไทยภาคเรียนที่หนึ่งการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองครับ สองพัน บาท ต่อนักเรียนหนึ่งคนนะครับ จัดสรรค่าใช้จ่ายแก่สถานศึกษาเพื่อซอยจัดการการเรียนรู้ ลดตึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนนะครับเท่ากับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรการที่สองครับ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชนของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กรอบวงเงินครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาท กลุ่มเป้าหมายนะครับคือนิสิตนักศึกษาชาวไทยระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชน ระยะเวลาครับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ สำหรับแนวทางการดำเนินการครับสถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับ จะได้รับส่วนลดเป็นลักษณะร่วมจ่ายระหว่างรัฐและสถาบันอุดมศึกษาในอัตราหกต่อสี่นะครับ โดยค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษาส่วนที่บ่เกิน ห้าหมื่น บาท ลดร้อยละห้าสิบ ส่วน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหมายความว่า ห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปนะครับถึง หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละสามสิบและบ่เกิน หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละสิบ โดยส่วนลดสูงสุดนะครับร่วมกันบ่เกินร้อยละห้าสิบ สถาบันอุดมศึกษาของเอกชนครับค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษา รับสนับสนุนในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นนะครับจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่มีการอนุมัติมาตรการเยียวยานะครับให้กับผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้หยุดภาคเรียนไปในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะครับเบื้องต้นมีการช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับต่อนักเรียนนะครับหนึ่งคนรับ สองพัน บาทหากพี่น้องครับมีลูกที่เข้าโรงเรียนนะครับสองคนก็จะได้รับ สี่พัน บาท สำหรับแนวทางการจ่ายเงินหรือว่าการเยียวยานะครับตอนนี้ทั้งสองกระทรวงกำลังนะครับนำเรื่องนี้ไปคุยกันนะครับสิมีแนวทางการช่วยเหลือ ว่าสิมีการโอนเงินหรือว่าการเยียวยาจ่ายเงินแบบใดนะครับให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับเรื่องนี้ไปเป็นระยะระยะไปนะครับหากผมมีข้อมูลนะครับการจ่ายเงินหรือว่าการโอนเงินนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวกับผมก็จะเฝ้าทำคลิปนะครับนำมาแจ้งบอกกล่าวให้ผู้ปกครองได้รับทราบนะครับถึงมาตรการและวิธีการรับเงินแบบใด สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมื่อคลิปนี้แล้วครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับกับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ